พี่แน็กจะดีครับเพราะพี่ต้อมก็เป็นแฟนคลับพี่แน็กเมนพี่ต้อมก็คือชาลีอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ต้อมก็จะรู้สไตล์เขาอยู่เขาน่ารักนะครับเขาชอบให้แบบมีพี่ๆน้องๆไปไปหาเขาที่บ้านแล้วก็แบบน่ารักน่ารักไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ น่ารักดี
หนูก็นิดนึงค่ะกดเกินไปเมื่อเช้านี้นิดนึงเพราะหนูตื่นมาแบบโอ้หนูรู้สึกผิดละหนูทำอะไรไปแล้วก็ รอดูว่าจะไปไหน
หืม หนูหนูบอกว่าหนูรู้สึกผิดใช่ไหมแต่แต่พวกพี่ไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะฮะ พวกพวกพี่กลับรู้สึกว่าเออดีใจเว้ยตบมือปั๊บเออแซมมี่น่ารักว่ะนะฮะแซมมี่หางานให้ละนะฮะให้พวกเรามาเมาส์มอยแล้วดีใจนะครับดีใจในการที่จะแบบให้แซมมี่นัดคนนู้นคนนี้ไปแล้วก็ไปทักทายไปสร้างความสุขให้กับชาลีพวกพี่ดีใจ อืมจริงนะครับพวกพี่ดีใจปรบมือเลยน้องยอกบดีดีใจเลยปรบมือเลยแซมมี่เยี่ยมมากตั้งแต่ที่หนูเข้าไปชนจอแล้วแบบอะไรนะ อะไรนะเจมี่บอกวันอะไร want you meet meet me หรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าต้องการเจอฉันเหรออืม นะฮะ เราจะได้มีข้ออ้างสักทีแฮ่ไม่ใช่สิ <laughs> นะครับเออเราจะได้มีมีข้ออ้างหน่อยอะไรเงี้ยนะครับน่ารักน่ารักอือฮึ แซมมี่ก็ยังไม่เคยเจอพี่เขาแล้วก็ตื่นเต้นอยากเจอ แต่ที่แน่ๆนะ พี่ต้อมว่าไม่ใช่แซมมี่นะคนเดียวมีเสียงกระซิบอยู่ข้างนะคอยคอยเป็นไกด์
คุณแม่หนูเพราะว่าเอาจริงๆหนูเป็นคนพูดภาษาไทยไม่ค่อยไม่ค่อยถ้าเกิดหนูเลือกได้หนูพูดภาษาอังกฤษ หนูพูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืมก็หนูจะไปเรียนอเมริกาหนูพูดภาษาแบบเออภาษาอังกฤษเป็นหลักถูกไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนพูดเร็วมากถ้าเกิดไม่ใช่คนไทยจะฟังกันไม่รู้เรื่องเลย
อืม อืมเป็นคนพูดเร็วมากน่ารักมากแต่ยังไงก็ตามขอบคุณหนูมากเอ้ยเดี๋ยวหนูจะตกใจหรือเปล่าพี่ต้องขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงเสียงนะฮะ คือหนูน่ารักมากแล้วก็หนูสร้างงานให้พี่ต้อมแล้วก็สร้างงานพวกเรานะฮะได้มาเมาส์ต่อ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะการที่หนูไปร้องเพลงที่ครูบอลเนี่ยเอาบรรดา
ได้
สาวๆเนี่ยบรรดาอาหมวยทั้งหลายเนี่ยเข้าไปในนั้นเนี่ยอืมมันจะทำให้บรรดา เอฟ ซี มีความสุขแล้วก็มีคอนเทนต์ในการเล่นต่อๆไปเรื่อยๆด้วย อืม
ขอบคุณค่ะ
หนูหนูไม่ต้องไปคิดมากเลยลูกเพราะอะไร เพราะพวกเราอะฮะ จะเรียกหนูว่าน้องสาม เอ็ม วี พี หรือว่าแซมมี่ เอ็ม วี พี
อุ้ย พี่ให้เครดิตหนูเยอะไปละ
อืมพี่เขาบอกว่าพี่ต้อมคุยกับสามมากๆหน่อยน้องคุยไม่ค่อยเก่งหนูคุยไม่ค่อยเก่งเหรอคะ
เป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งค่ะเวลาแบบในถ้าอยู่คนเดียวเลยแบบไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูหรือว่าอยู่จอคนเดียวคุยเก่งแต่ว่าถ้าเกิด คนหรือว่ามีแบบคนที่นั่งข้างๆก็จะคุยไม่ค่อยเก่งค่ะ
อ๋อ ก็จะเขินเขินเขินหน่อยใช่ไหมแต่เมื่อคืนเห็นบอกว่าลูกไปนอนได้แล้วลูกอืมเล่นเกมอยู่แม่
ใช่เล่นเกมวาดรูปเล่นเกมวาดรูปสนุกมากค่ะใน TikTok ไม่เคยเห็นไม่เคยทำเลยอ่ะ
เมื่อคืนพี่ต้อมก็เข้าไปดูเมื่อคืนพี่ต้อมก็เข้าไปดูอยู่ใช่ใช่ใช่เมื่อคืนพี่ต้อมก็เข้าไปดูหนูอยู่นะครับใช่แล้วก็ เห็นแบบแม่เรียกแล้วก็ก็ดีใจที่หนูมามาชนจอกับมันจะมี รู้สึกว่า มีฮาจองด้วยป่ะที่หนูชนจอเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะพี่ฮาจองคนแรกเลย
แล้วก็มีชายเย็นด้วยป่ะไม่ใช่
อ่าเพิ่งติดตามกันเมื่อเช้านี้ค่ะก็อาจจะ
อืมแล้วก็มีพี่ขุยอัน
เลย พี่ขุยอันพี่จีน่าพี่โมนาพี่ขุงขิงเยอะค่ะพี่เบสเมื่อวานนี้ทุกเกือบทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพอฟังหนูแล้วก็เห็นหนูเข้ามารู้จักในใน Family ซี แอล อะไรเงี้ยพวกพี่ก็ดีใจนะแล้วก็คือพวกพี่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเรามีแฟนคลับเป็นชาลีตัวยงอยู่แล้วใช่ไหมครับเมนพี่ต้อมคือชาลีแบบชาลีโดดๆเลยอะไรเงี้ยถ้าชาลีพาไปเจอใครแล้วก็เขาจะชอบไปหาคนที่มีความสามารถ ทางด้านการแสดงแล้วก็ทางด้านร้องเพลง
ค่ะ
ใช่แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือหนูที่พวกพี่ติดตามแล้วก็ตามไปกับชาลีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็นความสามารถของหนูจนกระทั่งหนูมาที่คูบอลในวันที่ร้องเพลงในวันนั้นน่ะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสามแล้วก็ไม่ได้คิดว่าพวกหนูจะมานะไม่ได้คิดว่าหนูจะมานะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากตอนแรกก็คิดว่าชาลีกับเพื่อนๆน้องเบสกับวงมอนายเท่านั้นเอง
อ่า
อืมใช่แต่พอหนูมาหุ้ย น้องแซมมี่มาด้วยอะไรแบบเนี้ยดีใจแล้วก็น่ารักมาก
สนุกมากค่ะแต่วันนั้นคือแบบหนูเงียบมากเลยหนูแบบไม่ไม่ได้คุยเยอะตอนแรกก็ตื่นเต้น แต่ตอนนี้ก็
อืม
แบบพี่ขุงขิงมากขึ้นแล้วพี่จีน่าอะไรอย่างงี้ที่เจอกันวันนั้นก็สนุกมากขึ้นแล้วก็น่าจะคราวหน้าถ้าได้เจออีกก็น่าจะ relax กว่านั้นนิดนึง
อ๋อวันนั้นคือวันนั้นเจอเจอครั้งแรกหมดเลยทุกคนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเจอพี่แน็กก็ครั้งแรกพี่เอ่อหน้าครั้งแรกพี่ขุงขิงครั้งแรกแล้วก็พี่แน็ก
อืมว้าว อืม พี่ต้อมถามหน่อยได้ไหมความรู้สึกครั้งแรกที่เจอพี่แน็กชาลีหลังจากที่พี่แน็กอ่ะพาพวกเราไป หาพวกหนูอ่ะนะครับพอมาเจอพี่แน็กครั้งแรกอ่ะ รู้สึกไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือหน้าพี่เขาใสมาก หน้าใสมาก แบบใช้อะไรอ่ะหนูถามแล้วว่าพี่ใช้อะไรหน้าใสมาก แต่ว่าก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแต่ว่าพี่เขาใจดีมากแบบ supportive สุดๆก็คอยแบบช่วยชวนคุยอะไรอย่างงี้พี่ทุกคนเหมือน
ใช่ ครับ อืมก็จะแบบตอนแรกก็คือตื่นเต้นเจอหน้าพี่แน็กเนี่ยนอกจากเจอความหล่อความหน้าใสแล้วเนี่ยมีอะไรอีกที่หนูประทับใจในตัวพี่เขาอือหือ
energy พี่เขาเยอะมากค่ะแล้วมันดึงแบบ positive energy ให้กับทุกคนได้ให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ไม่ต้องคิดมาก
อืม อืมวันนั้นมีเกรงเกรงบ้างไหมคะเกรงเกรงบ้างไหม
ตอนไหนคะตอนนี้
อ่าตอนที่เจอพี่แน็กแบบเกรงแบบอุ้ยตื่นเต้นไม่ทำตัวไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยมีบ้างไหมฮะ
มีบ้างค่ะแต่มันหนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับพี่แน็กมันคือเกี่ยวกับตัวหนูเองว่าหนูอยู่ในแบบสถานที่ไหนหนูก็จะเป็นคนอย่างนั้นแหละโอ้คิดก่อนพูด
อืม อืม
ก่อนทำคิดเยอะคิดตลอดเวลา
อืม จะ panic นิดนึงว่าอุ๊ยจะทำออกมาดีไหมอะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ
แต่นั้นก็คือแบบทุกงาน
อืม ว้าวแต่ทุกคนดีใจนะทุกคนดีใจที่แบบวันนั้นไม่ได้คิดว่าจะแบบมาครบขนาดนั้นอันเนี้ยแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยมีมีแซมมี่ไปด้วยแบบน่ารักมากแล้วก็ดีใจแทนหนูด้วยที่จากที่ตอนแรกพวกพี่ฟังอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมแล้วก็ หนูก็มาที่เมืองไทยแล้วอยู่ดีๆไปโผล่ที่คูบอลอะไรแบบเนี้ย น่ารักมากดีใจจริงๆดีใจจริงๆแล้วก็ ก็คือแบบดีใจแทนหนูที่พี่แน็กเนี่ยเหมือนดึงหนูเข้ามาในครอบครัว Family ซี แอล อะไรเงี้ยแบบน่ารักมาก
ค่ะก็เป็นเกียรติมากเลยที่
อืม
ชวนมาอะไรอย่างงี้ก็ happy มากค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่คือวันที่สามสิบเนี่ยนะครับนอกจากแบบอันนี้คือยังไงคือตอนแรกเนี่ยคือคือเจตนาจะตั้งใจแบบไปอยากเจอพี่ขุยอันอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
เปล่าค่ะตอนแรกคือหนูนัดพี่จีน่าคนเดียวเลยแบบจะไปทำจะไปขโมยสตูดิโอพี่แน็กไปร้องเพลงกัน
อืม อืม อืมจะทำคอนเทนต์
ไปร้อง ทำคอนเทนต์ใช่แล้วพี่จีน่าก็เลยบอกว่าบ้านพี่แน็กก็ได้อะไรอย่างงี้จะได้แบบใช้สตูดิโอพี่เขาไปเลย
อืม
แล้วแบบได้ได้แล้วก็เลยชวนพี่คุยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ ชวนพี่ขุงขิงก่อน
อืม
แล้วทีนี้ก็ชวนพี่ฮาจองเพราะพี่เขาร้องเพลงเก่งมาก
เนี่ยใช่ครับจองร้องเพลงเพราะ
แล้วมา คือเราบอกว่าหนูบอกหนูอยากเจอเขาแล้วพี่เขาก็บอกว่าเอออยากเจอกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออมันก็มาสิวันที่สามสิบไม่รู้ที่ไหนนะตอนนี้คือยังไม่ได้แบบให้ที่แต่ว่า
อืม
มาเจอกัน แล้วก็ทีนี้ไปเจอพี่ขุยอันหนูก็ชวน
อืม อื
ชวนหมดเลย
ม โอ้ยน่ารักมากน่ารักมาก แต่เป็นเรื่องที่ดีฮะเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าพวกเราพวกเราอะรอแน็กไลฟ์อยู่เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแน็กก็ไม่ได้ไลฟ์อีกเลย
เหรอคะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแน็กก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็พวกเราก็รอดูที่ว่าเอ้ยเขาจะมาตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วพวกหนูเวลาไปไลฟ์แน่นอนแน็กต้องเข้าต้องเข้ามาในต้องเข้ามาในไลฟ์พวกหนูเวลาหนูพวกหนูร้องเพลงแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตแน่ๆ อืมถูกไหม ต้องชื่นชมแล้วพวกเราปรบมือให้ด้วยเพราะว่าหนูคือ เอ็ม วี พี นะฮะ เอ็ม วี พี ของหลายๆด้อมรวมถึงด้อมทานตะวันด้วยหรือว่าด้อมพี่ขุยอัน ใช่เพราะเพราะวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยรู้สึกว่าพี่ขุยอันจะมาดูคอนเสิร์ตหวังเฮอร์ตี้ด้วย
ค่ะ อืม
อืมแล้วก็ได้จังหวะพอดีที่หนูชวนนะครับทำให้เขาเนี่ยอยู่กรุงเทพต่อแล้วก็มาเจอหนูในวันที่สามสิบด้วยน่ารัก
ก็ happy มากที่ได้จะเจอพี่ๆทุกคน
ใช่
คือจะไปเล่นเจ็ตสกีค่ะที่ไม่ใช่อะไรหนูหนูอยากไปเล่นเจ็ตสกี
อ๋อใช่ใช่สนุกมากพี่ต้องก็มีโอกาสได้ได้ได้รับความอนุเคราะห์กรุณาก็ไปเล่นไปเล่นที่พี่แน็กพี่แน็กขับให้ขี่แล้วมีเกาะเอวพี่แน็กด้วยวันนั้นน่ะสนุกมาก ใช่สนุกจริง หนูต้องไปเล่นนะถ้าหนูไปถึงแล้วหนูอย่าอย่านะหนูต้องเล่นเลยนะหนูต้องเตรียมชุดไป
เวียนหัว จริงเหรอพี่มันเวียนหัวไหมคะ
ไม่เวียนไม่เวียนสนุกมากแต่ว่าระวังนิดนึงระวังพี่แน็กแกล้ง
อุ้ยแกล้งยังไงคะ
เออพี่แน็กแกล้งแต่ถ้าเกิดแบบใครไม่ได้ทำสวยมาสมมุติว่าไม่ได้ทำอ่าจมงจมูกมาเนี่ยพี่แน็กจะแกล้งหนักๆเลยนะครับเพราะว่าจะเหวี่ยงได้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครไม่ได้ทำสวยมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืม
ตายแล้ว
จริงๆ แล้วหนูเตรียมเลยถ้าเกิดพี่แน็กขึ้นตรงนั้นพี่แน็กไม่มีกักแน่นอนตอนแรกอ่ะบอกเหมือนจะกักนะแต่พอได้ออกสตาร์ทเมื่อไหร่แล้วแล้วก็
โดน
หนูเตรียมพร้อมเลย
ทุกคนบอกโดนแกล้งแน่ๆไม่ต้องระวัง
ถูกต้องฮะ ใช่ นะครับคือเอาง่ายๆหนูเล่นเต็มที่เพราะอะไรเพราะว่ามีพี่กล้าด้วยพี่กล้าก็จะเป็นแบบอ่าคอย support ในเรื่องแบบสมมติว่าหนูตกน้ำนู่นนี่นั่นนอกจากมีเสื้อชูชีพแล้วใช่ป่ะก็จะมีพี่กล้าพอตกน้ำปุ๊บพี่กล้าก็จะวิ่งเข้าไปหาเลยจะขับเจ็ตสกีอีกลำไปหาทันที
มีปลาไหมคะหรือมีมีมีอะไรอยู่ในน้ำไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีปลา
เออมีแต่ปลิง
อ๋อ ลิง ลิงคืออะไรคะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นไม่มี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 อันตรายเลย
โอเค
ไม่มีอันตรายเลยใช่พี่ต้อมมาโดนแกล้งมาแล้วนะครับพี่ชาลีเรียกขึ้นเจ็ตสกีแล้วก็โอ้โห บางคนบอกว่าไม่เกาะเอวไม่ได้นะมันต้องเกาะเอวเกาะข้างหลังไม่ได้ถ้าเกิดเกาะข้างหลังนี่หงายหลังเลยนะ ใช่มันต้องเกาะเอวเหมือนพี่จีน่า
เนี่ย เห็นมีคนเอาคลิปส่งมาให้หนูดูแบบส่งมาใน inbox แบบพี่จีน่าร้องดังมาก
คือต้องปรับต้องชื่นชมเลยพี่จีน่าเขาแบบจีน่าเขาแบบคือชอบมากเลยอีจีน่าเขา energy เยอะแล้วก็เขาไปอยู่ตรงไหนมันก็กลมกลืนอ่ะก็เรียกว่าสออะสนุกจริงๆอือหือแล้วหนูต้องเล่นด้วยนะหนูต้องเล่นให้แบบให้เยอะๆแล้วก็เล่นให้เต็มที่
เพราะเดี๋ยวไม่มีโอกาสแล้วตอนกลับไปอเมริกาก็ไม่ได้เล่นละ
เฮ้ยถ้าเกิดกลับไปอเมริกาจะกลับมาไทยอีกนานไหมคะ
สามเดือนครึ่งค่ะแล้วก็กลับมาอยู่สี่เดือน
อ๋อ ถ้า